สวัสดีนะคะ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเลยนะคะ อันนี้เราดู อะไรนอนกลางทางนี่แม่ ยังนอนกลางทางกับยางตามตัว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 นี่ ฮึ โอ้ของเขาของเขา ด็อกเตอร์มาให้แม่แล้ว นี่นะคะผู้นำทีม น้องมินิ กับด็อกเตอร์ <laughs> มาหอดน้อยหนึ่งกระลม หอดน้อยหนึ่งกระลม ก็บรรยากาศยามเย็นๆนะคะ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเลยนะคะ
มาแม่เขาสิมาแม่เบล
มินีไม่ใช่เบล
นี่นี่นี่มาลูกมา
แม่แม่แม่ อู้แต่
เหยียบลูกแม่
อันมานั่งขวางทางเขาก็เหยียบสันตัว ไปละสาวยางรถ ไปคุมตั้งแต่ที่อาบน้ำเลยนะคะน้องมินินี่
ยางก้อนยางไปทางปุ่นก้อน
อืมคุณยาย
พ่อพยางออกไปปุ่นมันก็พอ
โอ้
พอพยางออกปุ่นเขานะ
เล่นกันเหรอ
ยางออกปุ่นเขานะกระจาย
ไปสาย
เอายางก้อนลงยางก้อนเอากำลังกายกันเร็วกินไรหรอมือนี่
ก็พาไป อาบน้ำนะคะ พอไปหายาแล้ว แม่ อู้กระลอกกระลอก
อยากกำลังกายมามามา
วันนี้อากาศร้อนมากเลยนะคะวันนี้
ถ้ากันไปใส่ก็ว่า
หมุนอุ้ยตุ้ยเหมือนจับปลาใส่กระด้งเลยแม่
มือแม่ไปโดนเมื่อกี้อ่ะ
ข้าวเหนียวข้าวเหนียวข้าวเหนียว มาเด้อกินข้าวเหนียว สกิดเนาะเอาหัวตีสิล่ะไป ข้าวเหนียวข้าวเหนียวข้าวเหนียว สาวลูกข้าวเหนียว
โอ้กินหมดมือเลยยังจ่ายกินอีก เบิ่งว่าบ่มีหม่องไว้แล้วขี้โพอ่ะ อันนั้นเอาหยังอันมาแม่มาแม่ มาแล้วเอาหยังกับน้องกวาง ลูกข้าวเหนียวบ่
ไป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  เดี๋ยวยัง โอ้ เราไม่อ้อยแล้ว
เออ รักอ้อยเด้อกินเหมือนมือละได้อ้อยอ่ะ <laughs> พ่อยางรถให้แม่วาดน้องพ่อ <laughs> โอ้เฮ็ดจังไดเอา เบิ่งขาเบิ่งขา เบิ่งขาน่ะ เอาให้แม่วาดเอาให้แม่วาดอย่าแกล้งอายอย่าแกล้งอายเอาให้แม่วาด บอกว่าให้แม่วาด <laughs> เป็นบรรยากาศช่วงเย็นๆนะคะ กับครอบครัวน้องนาตยาแม่วาสนานะคะ มาถ่ายทอดให้คุณพ่อคุณแม่ได้รับชมนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่มีให้กับครอบครัวน้องนาตยาแม่วาสนานะคะ พาสองสาวอาบน้ำทานน้ำ เสร็จก็พาผ่อนคลายนะคะ
แม่
ด็อกเตอร์ทำอะไร ด๊อกแด๊กทำอะไร ด๊อกแด๊กโอ้ยหลงแม่แล้ว ด๊อกแด๊กหลงแม่แล้วบัดนี้เอาเอา <laughs> มาดูด๊อกแด๊กนะคะ <laughs> ด๊อกแด๊ก ด๊อกแด๊กหนูทำอะไรลูก อยู่บิ๊กซีก็บิ๊กซีนะบิ๊กซี <laughs> มาดูนะคะไม่ใช่แม่นะคะไม่ใช่แม่นะ
ด็อกเฮ็ดหยังอ่ะเอ้ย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 
กินนมแม่ทำไม <laughs> อย่าไปกินนมนะบิ๊ก โอ้ยเนาะ <laughs> ด๊อกแด๊กนะคะด๊อกแด๊กหลงแม่แล้วนะคะ <laughs> คิดว่าพี่เบ๊กเป็นแม่ตอนนี้รักกันแล้วนะคะ <laughs>
บิ๊ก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  บิ๊ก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 
ก็เป็นความรักความผูกพันระหว่าง
บิ๊ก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 
ครอบครัวนะคะแม้นได้มาเป็น ถึงถึงจะอยู่ ถึงจะได้พึ่งมาอยู่นะคะก็ให้ความรักนะคะ <laughs> บิ๊กซีก็ตอนแรกก็ แอบอิจฉาน้องอยู่นิดนึงพออยู่ไปอยู่มาก็รักน้องนะคะใช่ไหมลูกบิ๊กซีรักน้องเหรอลูก
สวัสดีก่อนแท็กสวัสดี
ไหนแท็กยังไงลูกบิ๊กซีแท็กเลยนั่งลงกันนั่งลงแท็กให้แม่ก่อนเลย นั่งลง อากาศดีมากเลยนะคะยามเย็นลมเย็นสบายเลย มาอีกแล้วมาอีกแล้วมากินนมแม่บิ๊กอีกแล้ว <laughs> อะไรลูก <laughs> อยู่ด้วยกันก็ให้ความรักความผูกพันกันนะคะ <laughs> แรกๆที่ได้ น้องด๊อกแด๊กมาอยู่ด้วยน้องบิ๊กซีก็แอบอิจฉาอยู่นิดนึงนะคะแต่พออยู่ไปอยู่ไปก็รักกันนะคะ <laughs> ก็เหมือนแม่วาดกับน้องนาตยานะคะ อยู่ไปอยู่มาก็รักกันห่างกันไม่ค่อยได้เลยนะคะถ้ามีเชือกไหนเชือกหนึ่งร้องนี่ร้องตามกันสนั่นเลยนะคะ แอบดูพ่อควานนะคะพ่อควานนั่งมองช้างนะคะ ไม่รู้ว่าคิดอะไรนะ <laughs> พ่อควาน พ่อควานนั่งดูอะไรคะนั่งคิดอะไรอยู่ <laughs> ดูสองสาวเหรอคะ <laughs> ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่
มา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 
เอฟซีทุกคนทุกท่านนะคะที่ให้กำลังใจครอบครัวน้องนาตยาแม่วาสนาสนาเสมอมานะคะ
มาเร็ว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  แม่วาดแม่วาดมา
ขอบคุณที่เป็นแรงใจให้กับครอบครัวของเรานะคะก็จะสู้สู้ทุกอย่างนะสู้ให้ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปให้ได้นะคะถึงว่าจะผ่านพ้นโควิดแล้วก็ยังจะสู้ต่อนะคะขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์มากๆนะคะ
มาแม่วาดเร็ว มาเร็วมาเร็วมาเร็ว เอายางรถเด้เนี่ย
ขอบคุณที่มีให้กับครอบครัวของเรานะคะ นาตยามาบ๊ายบายกับลูก สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อๆไปนะคะ
บายบายก่อนเร็วบายบายแม่แม่ก่อน บายบายคุณบายบายแม่ เอฟ ซี ก่อนเร็ว
บ๊ายบายเลยบ๊ายบายพ่อแม่ เอฟ ซี ลูก
บายงามบายบายงามบายบาย
บ๊ายบาย
บายบาย
บ๊ายบายยังไงลูกสวัสดีค่ะบ๊ายบายยังไงบ๊ายบายยังไง
บายบายด้วยบายบายใส่หัวนะ
บ๊ายบายเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อๆไปนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
ถอยมาแม่ว่าถอยมา